หน้างอหน้างอ
ฝากประชาสัมพันธ์ ไปฮอดเขียงเนื้อเด้อครับเด้อเตรียมเนื้อไว้เด้อ พี่น้องเข้ามาแล้วมาแล้วคนน่ะเต็มถนนมิตรภาพเลยครับ
เขาไปใส่
รอติดสัญญาณไฟแดงอยู่อำเภอบ้านไผ่เพียบ เขียงเนื้อเด้อเขียงเนื้อใหญ่เนื้อมันขาดเขียงเด้อ เตรียมไว้เตรียมไว้ เลิกแล้วนี่เลิกแล้วนี่5 ทุ่มเที่ยงคืนแล้วพี่น้องเข้ามาแล้ว ต้อนรับครับสู่
เป็นไป
พี่น้องเฮาก็เดินทางฮอดบ้านสวัสดิภาพปลอดภัยครับ
ตำตาปีผ่านมา
ไปไปไปพี่น้องเข้ามาแล้วครับ
ป่าบักอา
คอยไปคอยมา มีน้ำใจต่อกันครับ
ภาพเก่ายังบ่
โอ้ยาวอาดลาดเลยพี่น้องเข้ามาแล้ว
น้องคืนถิ่นแผ่นดิน
ไปสลาลา ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ ไปพี่น้องเฮาเตรียมเนื้อไว้เด้อเตรียมเนื้อไว้